สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับเมนูตอนแลงๆ ครับ ผัดพริกแกงหอยแมลงภู่ครับ พริกแกงหอยแมลงภู่เนาะครับเนาะ เป็นเมนูกินกับข้าวกะแซ่บครับ เป็นกับแกล้มกะดีครับผม เมนูตอนแลงครับ ผมก็สิผัดใส่พริกแกงก่อนเด้อครับเด้อ ใส่กะปินิดนึงครับ อันนี้สไตล์เด็ดออมเนาะครับเนาะ เฮ็ดง่ายๆ ครับ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับ ผัดพริกแกงนะ ผัดไฟอ่อนเด้อครับเด้อ เพราะว่าถ้าไฟแรงนี่มันจะกระเด็นมาโดนตัวเฮาได้ครับ ผัดไฟอ่อนไว้ก่อนนะครับ พอพริกแกงหอมแล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกครับ ใส่พริกสดเนาะครับเนาะ ที่เฮาหั่นไว้ครับ ซอยไว้ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็สิเติมน้ำอีกจักหน่อยครับนี่ ใส่น้ำปลาก่อนเนาะ ใส่น้ำตาล เครื่องปรุงผมสิมีส่ำนี้นะครับเด้อ รสชาติก็สิออกแบบเค็มๆ หวานๆ แหน่จักหน่อยครับนี่ ก็ผัดให้หอมเด้อครับเด้อ ผัดให้หอม แล้วผมสิเติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำไปเรื่อยๆ ครับ ค่อยๆ เติมเนาะครับเนาะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยครับ ให้มันหอมแตกมันเลยครับ หลังจากนั้นผมก็สิใส่หอยแมลงภู่ครับ ที่เฮาเฮ็ดสุกไว้แล้วนะครับเนาะ ผมก็สิบ่ได้ผัดโดนนะครับ หอยแมลงภู่ เพราะว่ามันสุกมาแล้วเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็ชิมตามใจครับ ปรุงแต่งเอาเด้อครับเด้อ มักแบบใด แล้วก็ใส่โหระพาครับ ใส่โหระพา ผัดให้เข้ากันครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็เร่งไฟแฮงเลยครับนี่ ผัดโหระพาสุกแล้วเฮาก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับนี่ เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายครับ ผู้ใดเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดง่ายๆ เสร็จแล้วครับนี่ ส่ำนี้แหละครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้แหละครับ